สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับเซลเอ็กนะครับยึงกรงเพลงสลับบุรีนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้นำวีคอร์สนะครับออกมานอกสถานที่กันนะครับวันนี้นะครับที่โชว์นี้นะครับคือวีคอร์สนะครับตัว M นะครับหรือเรียกง่ายๆสีเทาใหม่นะครับเทาไอร่าหรือเทาลมโบของทุกคนนะครับ โปรโมชั่นการดาวนะครับง่ายๆเลยครับดาวต่ำนะครับเพียง7,900 0บาทเท่านั้นนะครับผ่อนนะครับหมื่นก็บาทต้นๆน,นะครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นโปรเด็ดโปรแรงนะครับรี่ประจับมาซองกันนะครับ Waves, no negotiation I refuse to think we need saving Something good will come from creation